ค่ะ สวัสดีเช้าวันอาทิตย์นะคะ อันนี้เที่ยวแรกเลยที่เราจะจัดส่งกันนะคะ เที่ยวแรกเลยหลังตรุษจีนนะ การที่ตรุษจีนหยุดไปหลายวันมากเลย หน้าร้านปิดไปหลายวันเลยนะคะ เที่ยวนี้ไปสองคัน สีเหลืองแล้วก็สีส้มคันนี้นะคะ เที่ยวแรกนี้เราลงใต้กันนะคะ สเปคขนาด เทรลเลอร์ขนาดบรรทุก แมคโครสามตัน สามตัน สามจุดห้าตันนะคะ เมตรเก้าสิบ ยาวสามเมตรห้าสิบตัวนี้ ขนาดบรรทุกแมคโคร สามถึงสามจุดห้า ตันนะคะ แล้วก็ตัวนู้นขนาดลูกค้าไปบรรทุกรถไถ รถไถนะคะ รถไถตัว แอล สี่สิบ นะคะ นี่เลย สีส้มตัวนี้นะคะ นี่นะคะ ขนาดเมตรเจ็ดสิบนะคะ ตัวนี้เมตรเจ็ดสิบแล้วก็ความยาวอยู่ที่สี่เมตรนะคะ ตัวนี้ขึ้นเฉพาะตัวรถไถนะคะ นี่เลย เดี๋ยวไปรีวิวสีส้มให้ดูอีกทีหนึ่ง อันนี้มาดูให้ดูคันสีเหลืองให้ดูอีกทีก่อนนะคะ รีวิวคันสีเหลืองนี้ให้ดูก่อนเลย ตัวนี้เป็นดุมล้อรถกระบะนะคะ ดุมล้อรถกระบะแบบนี้นะคะ สองนี้ ดุมล้อรถกระบะ ข้างละสองล้อแบบนี้นะคะ ทั้งหมดสองคันสี่ล้อ รับน้ำหนักได้สูงสุดถึงสี่ตันนะคะ อ่า ตัวนี้รับน้ำหนักได้สูงสุดถึงสี่ตันนะคะ นี่เลย ล้อกระทะแบบนี้นะคะ เทรลเลอร์นะคะ ตัวเทรลเลอร์รูปทรงก็จะเป็นสเปคนี้แบบนี้นะคะ ขนาดพื้นที่ใช้งานก็คือขนาดที่เราแจ้งไปตอนแรกนะคะ ก็คือเมตรเก้าสิบแล้วก็ยาวที่สามเมตรห้าสิบก็คือเฉพาะพื้นดำที่เราใช้งานด้านในตรงนี้เลยนะคะ ไม่รวมซุ้มล้อด้านข้าง ไม่รวมท้ายลาด ไม่รวมบันได แล้วก็ไม่รวมคอลากด้านหน้านะคะ เฉพาะพื้นที่ที่เราใช้งานจริงๆ ลูกค้าขนาด อ่า กำหนดขนาดมาได้ ลูกค้าไปบรรทุกรถอะไร อ่า สมมติไปบรรทุก แมคโคร หรือรถเกี่ยวข้าว รถไถอย่างเงี้ย ลูกค้าสนะคา สามารถวัดขนาดของล้อหรือแท็กมาให้ช่างได้เลย บางทีเราต้องการพื้นที่ที่มันจำกัดเผื่อสักสิบเซนสิบห้าเซนอย่างเงี้ยพอ ลูกค้าสามารถฟิกขนาดมาได้เลยนะคะ อยากได้กว้างเท่าไหร่ อยากได้ยาวเท่าไหร่ สามารถสอบถามได้ แจ้งได้เลยนะคะ มีเบอร์โทร add ไลน์สามารถติดต่อสอบถามได้ทุกช่องทางเลย แล้วก็ชมผลงานนะคะ หน้าร้านของเราอยู่กาญจนบุรีนะคะ ลูกค้าดูผลงานหน้าร้านก็ได้ มาสั่งสินค้าดูงานหน้าร้านก็ได้ หรืออติดตามทางช่อง YouTube นะคะ YouTube TikTok แล้วก็ Facebook นะคะ เราก็จะอัปเดตผลงานให้ดูเรื่อยๆทุกช่องทางเลย ลูกค้าสามารถ ดูได้ทุกช่องทางได้เลยนะคะ เรามีผลงานจัดส่งให้ลูกค้าอยู่ตลอดนะคะ เดินทางทั่วทุกจังหวัดเลย หรือลูกค้าสะดวกมารับงานหน้าร้านก็ได้เหมือนกัน เดี๋ยวมีเบอร์ทิ้งท้ายไว้ให้นะคะ เบอร์ติดต่อนะคะ โอเค ไปแล้วค่ะ